อ้าวลืม ลืมเปิดเน็ตหรือเปล่า เอาละครับสวัสดีครับผมผม Hart Gamer นะครับ ลืมเร่งเสียงหรือเปล่าเนี่ย เร่งเสียงแล้ว โอเค อันนี้ก็เป็นแอปแอปอะไรนะ Bitcoin minning แอป Bitcoin minning ครับ ก็คือ เอ้า แอป Bitcoin minning ก็คือขุด Bitcoin นั่นเอง ผมได้ลองทดสอบถอนแล้วนะ นี่นะ ผมต้องถอนไปแล้วเมื่อเมื่อวันนี้เอง ถอนไปแค่ ศูนย์จุดหก นี่ครับ ถอนสำเร็จแล้ว ได้ด้วย ผมใช้กระเป๋าอะไรนะ กระเป๋าของ Speed กระเป๋าของ Speed นี่นะครับ นะครับเราลอง ผมก็เปิดตอนนอนอะบ่อยๆ เวลานอนผมก็เปิด อะไรเงี้ย สายฟรีนะ มีไม่ได้นั่นอะไรเลย ฟรี แต่ที่มันแรงเพราะว่า เอ้า
เทรดเดอร์ทุกท่านฟังทางนี้ มาพิชิตรางวัลเงินสดหลายพันดอลลาร์โดย
เฮ้ยโฆษณา แม่งตกใจหมด
ไม่มีความเสี่ยงกัน ร่วมการแข่งขันทดลองของ
โฆษณาต้องมีโฆษณาขั้นนิดหน่อย
เอ็กซ์
เอ้า
เอ็ม และเทรดด้วยเงิน
ไปกดอะไรวะ โอเค มาแล้ว ไม่รู้ไปได้อะไรมา
เทรดเดอร์ทุกท่านฟังทางนี้มาพิชิตรางวัลเงินสดหลายพันดอลลาร์
เอ้ามันให้กดอะไรเนี่ย
โดยไม่มีความเสี่ยงกัน
กดดูโฆษณาอีกอะทำไมกดดูโฆษณาเบิ้ลจังวะ
ร่วม
เพราะว่าผมมีสอง ไอ ดี มั้ง มีสอง ไอดีมั้งก็เลย
การแข่งขันทดลองของ เอ็กซ์ เอ็ม
มันก็เลยหมุนเร็วมั้ง
และเทรดด้วยเงินเสมือน
หมุนเร็ว หมุนเร็ว มาบันทึกปะเนี่ย มันบันทึกหรือเปล่าวะ ชิบหายละ ไม่มั่นใจละ มันยังบันทึกอยู่ปะเนี่ย หลุดแล้ว โถ่เอ้ย หลุดแล้วเนี่ย เอายังบันทึกอยู่ โอเค ยังบันทึกอยู่ นึกว่าหลุดแล้ว นี่นะ แอปนี้นะครับ Bitcoin minning เอาหลุดแล้ว ไม่ใช่ โอเค กดมั่วไป มั่วทั่วหมด ผมก็โหมดฟรีนะ สำหรับใครที่จะเติมก็เติมได้นะ ผมลองเติมแล้ว อีก อีก ไอ ดี หนึ่งผมลองเติมแล้ว รู้สึกว่าผมจะมีคนอะไรนะ เขาเรียกว่า invalid friend invalid friend หรือเปล่า มีหรือเปล่าวะ invalid friend อยู่ตรงไหนวะ ดูไงวะ ว่าเรามีเพื่อนแล้ว ผมก็ไม่รู้นะ ผมอีก ไอ ดี หนึ่งผมใช้ ไหนวะ เราจะดูยังไงว่ามีคนใช้นี่ไง Unit Reward นี่ไงผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งมั้ง ป่าไม่รู้ เอ้า งงมาแล้วกูงงมาละโอเค
ลังขั้นสุดกับแอปพลิเคชันเทรดของ เอ็กซ์ เอ็ม การันตีคะแนนสูงจากเทรดเดอร์หลายพันคนทั่วโลก
ก็ ได้วันละบาทถึงป่าไม่รู้
พร้อมรับโบนัส
ไม่แรงอ่ะ มันก็ไม่แรงเท่าไหร่นะ มันจะไม่โฆษณาเยอะจังวะ กลับไปที่หน้านี้ เนี่ย ไม่แรง ความแรงอยู่ที่ สามกิก ดูตรงไหนที่ความแรง อืม ไมเดอร์บูทหนึ่ง สามกิก ก็ซื้อกันได้นะเนี่ย สามร้อยกว่าบาท เนี่ยดูโฆษณา ปึ้ง เคมได้ สามจุดห้ากิก
นี่เห็นแบงก์ก็โพสต์
แค่ห้ากิกเอง
อะไรพี่ พี่จะคุยกับผมเหรอ
ป่าผม ไม่ได้คุย ลองกด
แบงก์ก็โพสต์เฟซ
ลองกดถอนดิ
รับสมัครฟาบิเนต
อืม เนี่ยนะผมใช้ตัวนี้ ไอตัวที่ถอนเนี่ยผมใช้ตัวนี้ แต่ขั้นต่ำมันสุด
เขาเขาจะโฆษณาชวนเราอยู่
ขั้นต่ำมันศูนย์ศูนย์สองนะ
เนี่ย
ก็ใส่มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ย
เผื่อใครสนใจได้งานใหม่อยากได้งานใหม่
อืม
ก็จะไปอยากได้
เนี่ยประมาณนั้นครับ
ก็ได้กันง่ายๆยังไงโอ้
ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องทุนทำฟรีครับ ผมเพิ่งถอนไปได้เนี่ย เนี่ยผมถอนถอนเลยเนี่ย
เออ เอออย่างน้อยก็พูดได้ดิ
ถอนวันนี้เลย สนใจก็ ทำได้ครับ อันนี้นะ รหัสผม ยู พี แอล เนี่ย โอเค สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ